ใกล้ค่ำวันหนึ่ง ณ หนองน้ำเล็กๆ ไม่ไกลหมู่บ้านชานเมืองแห่งหนึ่ง แมลงปอน้อยตัวเพรียวยาวกำลังผึ่งปีกบางๆที่เปียกชื้นให้แห้ง พอเช้าวันใหม่มาถึง แมลงปอน้อยก็พร้อมขยับปีกไปทักทายแดดอุ่น ขณะบินเล่นอยู่นั้น ก็ได้พบเห็นเพื่อนแมลงหลายชนิด ผีเสื้อกำลังโบยบินหาน้ำหวานจากดอกไม้ ตั๊กแตนตำข้าวกำลังกระโดดอยู่เหนือไร่ข้าวโพด แมลงเต่าทองเกาะอยู่บนยอดหญ้า และด้วงเสือสีสันฉูดฉาดสะดุดตากำลังเกาะกิ่งต้นไม้ป่าต้นเล็กๆ แล้วจู่ๆ แมลงปอน้อยก็มีความคิดขึ้นมาว่า ปีกของตนเองไม่สวยเอาซะเลย ไม่เหมือนปีกของเพื่อนๆที่ตนได้พบเห็นมา ดังนั้นการผจญภัยครั้งใหญ่จึงเริ่มต้นขึ้น แมลงปอน้อยบินไปยังดินแดนที่แสนไกล ข้ามหมู่บ้าน ทุ่งหญ้า ป่ากว้าง และภูเขาลูกใหญ่หลายลูก เพื่อตามหานางฟ้าผู้ใจดีที่สามารถบันดาลพรวิเศษให้เป็นจริงได้ และแล้วเย็นวันหนึ่ง แมลงปอน้อยก็ได้พบนางฟ้าใจดีดังที่ตั้งใจ เจ้าแมลงปอน้อย อยากได้พรอะไรจากเราหรือจ๊ะ นางฟ้าถาม ฉันอยากได้ปีกใหม่ที่มีสีสันสวยสดใสเหมือนผีเสื้อจ้ะ แมลงปอน้อยตอบ ได้สิจ๊ะ เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าจะสมปรารถนา นางฟ้าตอบอย่างใจดี เมื่อเช้าวันใหม่มาถึง แมลงปอน้อยก็สุดแสนดีใจที่พบว่าปีกบางๆเล็กๆของตนเองหายไป กลายเป็นปีกสองคู่ใหญ่ ลวดลายเหมือนปีกผีเสื้อมาแทนที่ แมลงปอน้อยมีความสุขมาก เขาโบกปีกอวดบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ในป่าอย่างภาคภูมิใจ แต่ทว่าไม่นานนัก แมลงปอน้อยก็เริ่มรู้สึกหิว เขาพยายามไล่จับแมลงเล็กๆเป็นอาหาร แต่ก็พลาดทุกครั้งไป เพราะปีกที่ใหญ่และสีสันสดสวย ทำให้แมลงเล็กๆมองเห็นเขาบินมาแต่ไกล จึงหลบหนีกันได้ทัน ฮือฮือ นางฟ้าจ๋า ฉันไม่อยากมีปีกเหมือนผีเสื้อแล้วละจ้ะ แมลงปอน้อยคร่ำครวญ นางฟ้ายิ้มอย่างใจดีแล้วถามว่า อยากกลับไปมีปีกแบบเดิมแล้วใช่ไหมจ๊ะ แมลงปอน้อยส่ายหน้า พลางพูดว่า ถึงแม้ว่าปีกแบบผีเสื้อจะทำให้ฉันหิวโซเหลือเกิน แต่ฉันก็ยังไม่อยากกลับไปมีปีกขี้เหร่ไร้สีสันอย่างเดิมหรอกนะจ๊ะ แมลงปอน้อยหยุดคิด สายตาเหลือบไปเห็นนกตัวหนึ่งบินมาเกาะกิ่งไม้อยู่ไม่ไกลนัก จึงเกิดความคิดขึ้นมาและบอกนางฟ้าไปว่า ฉันอยากมีปีกใหญ่ๆและบินได้ว่องไวเหมือนนกจ้า คิดดีแล้วหรือจ๊ะ นางฟ้าถาม แมลงปอน้อยพยักหน้า เอาละจงหลับตา นางฟ้าตอบอย่างใจดี ไม่กี่อึดใจต่อมาเมื่อแมลงปอน้อยลืมตาขึ้นอีกครั้ง ก็พบว่าตนเองมีปีกเหมือนนก แล้วนางฟ้าผู้ใจดีก็หายตัวไป บ่ายวันนั้นแมลงปอน้อยมีความสุขมาก ปีกที่ใหญ่และขนนุ่มๆแบบปีกนก ก็ใช้บินหาอาหารได้ดี แต่ไม่นานนัก แมลงปอน้อยก็เริ่มรู้สึกคันยิกๆ ตรงปีกซ้ายบ้าง ขวาบ้าง โอ้ย คันที่ปีกทั้งสองข้างเลย ค่ำคืนนั้น แมลงปอน้อยแทบไม่ได้หลับพักผ่อน เพราะรู้สึกคันยุกยิกที่ปีกเกือบตลอดทั้งคืน จะใช้ปากไซ้ขนทำความสะอาดเหมือนนกก็ทำไม่ได้ เพราะปากของแมลงปอไม่ได้แหลมและยาวอย่างปากของนก นางฟ้าจ๋า ฉันไม่อยากมีปีกแบบนี้แล้วละจ้ะ ไม่สบายตัวเอาซะเลย แมลงปอน้อยโอดครวญ นางฟ้าปรากฏกายขึ้นแล้วถามว่า อยากกลับไปมีปีกแบบเดิมแล้วใช่ไหมจ๊ะ แมลงปอน้อยส่ายหน้า ไม่หรอกจ้า ฉันอยากมีปีกแบบว่าวที่เด็กๆเล่นดีกว่า เพราะคงไม่ทำให้ฉันคัน คิดดีแล้วหรือจ๊ะ นางฟ้าถามอย่างห่วงใย แมลงปอน้อยตอบทันทีว่า จ้า ให้ฉันสมปรารถนาด้วยเถอะจ้า มันน่าจะเป็นปีกที่ดีกว่าที่ฉันเคยขอมานะจ๊ะ ถ้าเช่นนั้นก็ตามใจละ นางฟ้ากล่าวก่อนหายตัวไปอีกครั้ง เป็นเวลารุ่งเช้าพอดี แมลงปอน้อยรู้สึกมีความสุขมาก เมื่อตื่นขึ้นมาพบกับปีกใหม่ที่เป็นปีกว่าว เขาเริ่มออกบิน แต่แล้วก็หล่นลงพื้นอย่างไม่เป็นท่า ครั้งแล้ว ครั้งเล่า ทำไมถึงบินไม่ได้อย่างว่าวที่เคยเห็นเด็กๆเล่นนะ แมลงปอน้อยขบคิด สักครู่หนึ่งก็มีลมพัดมา แล้วหอบพาเอาแมลงปอน้อย พร้อมปีกใหม่ของเขาลอยขึ้นเหนือทุ่งหญ้า แต่ไม่ทันที่เขาจะอิ่มหนำสำราญกับการไล่จับริ้นและแมลงหวี่เป็นอาหาร ลมก็หยุดพัด แมลงปอน้อยถลาไม่เป็นท่า ตกลงสู่พื้นอีกครั้ง ปีกแบบนี้ก็ยังไม่เหมาะกับฉันอีกนั่นแหละ แมลงปอน้อยพูดอย่างเศร้าสร้อย นางฟ้าจ๋า ฉันไม่อยากได้ปีกว่าวแล้ว ไม่เห็นจะสนุกและดีอย่างที่ฉันคิดเลย แล้วคราวนี้เจ้าอยากมีปีกแบบไหนล่ะจ๊ะ นางฟ้าปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับถามอย่างอ่อนโยน ฉันอยากมีปีกเป็นปุยเมฆจ้ะนางฟ้า นางฟ้าอึ้งไปครู่หนึ่งแล้วถามว่า แมลงปอน้อยคิดดีแล้วหรือจ๊ะ คิดดีที่สุดแล้วจ้ะนางฟ้า แมลงปอน้อยตอบอย่างภาคภูมิใจในความคิดของตนเอง เมื่อแมลงปอน้อยลืมตาขึ้นอีกครั้ง และนางฟ้าได้หายตัวไปแล้ว แมลงปอน้อยก็พบว่าตนเองมีปีกเป็นปุยเมฆสีขาว และกำลังล่องลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างช้าๆ โอ้โห ช่างวิเศษจริงๆเลย ปีกใหม่ของฉัน แมลงปอน้อยเพลิดเพลินกับการบินด้วยปีกก้อนเมฆที่แสนจะเบาหวิว เขาเรียนรู้การบินด้วยปีกใหม่ได้เป็นอย่างดี และเริ่มบินสูงขึ้น สูงขึ้นเรื่อยๆ เมฆสีเทาทะมึนตั้งเค้าอยู่ไม่ไกลนัก และแล้วก็มีลมกระโชกพัดเอาแมลงปอน้อย และปีกก้อนเมฆของเขาไปรวมอยู่กับเมฆฝนก้อนใหญ่ แมลงปอน้อยตกใจมาก แต่ก็ไม่สามารถบินออกมาจากกลุ่มเมฆฝนได้ ในที่สุดก้อนเมฆก็กลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำ ทยอยตกลงสู่พื้นด้านล่าง แมลงปอน้อยที่บัดนี้ปีกของเขาได้กลายเป็นหยดน้ำฝนไปแล้ว ก็ร่วงหล่นลงสู่พื้นหญ้า ฉันต้องการปีกบางใสแบบเดิมกลับมา ถึงจะไม่สวยถูกใจ แต่ก็ไม่เคยทำให้ฉันเจ็บตัวเลยสักครั้งเดียว ทันใดนั้น นางฟ้าผู้ใจดีก็ปรากฏกายขึ้น เราดีใจที่เจ้าคิดได้นะแมลงปอน้อย นางฟ้ากล่าว แมลงปอน้อยปาดน้ำตา นึกถึงปีกบางใสที่เคยพาเที่ยวบินล้อลม รับแสงแดดอย่างสุขใจ ปีกบางใสสองคู่เดิมที่พาเขาดั้นด้นมาพบนางฟ้าผู้ใจดี แม้เจ้าจะเคยหลงสำคัญผิด ไม่พึงพอใจปีกที่เจ้ามีอยู่ ทั้งที่ปีกเดิมนั้น ดีและเหมาะสมกับเจ้าอย่างที่สุดแล้วก็ตาม เจ้าคงไม่เคยสังเกตตนเองสิว่า ปีกบางๆใสๆของเจ้านั้น แลดูระยิบระยับทอประกายสีรุ้ง ยามอยู่กลางแสงแดด งดงามต่างจากแมลงอื่นๆนะแมลงปอน้อย แต่เราก็ชื่นชมในความมานะพยายามของเจ้า ที่เดินทางมาแสนไกล จนพบเจอเราที่ดินแดนแห่งนี้ เรายินดีที่จะให้พรแก่เจ้า ให้กลับไปมีปีกบางใสเหมือนเดิมอีกครั้ง นางฟ้ากล่าวและให้พร แมลงปอน้อยดีใจมาก เขารีบกล่าวขอบคุณนางฟ้าผู้ใจดี ตอนนี้เขารู้สึกรักและภาคภูมิใจปีกของตนเองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แมลงปอตัวเพรียวยาวอย่างฉันก็มีปีกที่สวยและช่วยให้ฉันบินได้เร็วกว่าแมลงอื่นอีกตั้งเยอะแยะ ปีกแบบนี้แหละเหมาะกับฉันที่สุดเลย ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนด้วย ว่าแล้วแมลงปอน้อยก็ออกบินท่องเที่ยวไปในป่ากว้างอย่างมีความสุข